เจริญพรวันนี้เป็นวันปีใหม่ของไทย แบบโบราณ เรื่องของการ ทำบุญเรื่องในวันสงกรานต์ แต่ก่อนเล่ากันค่ะเล่าขานกันสืบมา เรื่องของสงกรานต์ เรื่องของสงกรานต์เป็นเรื่องที่ ถือกันว่าเป็นประเพณีเนื่องจาก เขานับศักราชใหม่ นับศักราชเขาเรียกปีนักษัตร ปีนักษัตรแปลว่า มีสัตว์ทั้งหลายเยอะ อะไรมั่งก็มี12ชนิด ได้แก่ ชวด หนูใช่ไหมฉลูก็วัวเนี่ย ไปถึงปีกุลนู่นแหละ แปลว่าในช่วงนี้ เป็นพิธีการที่ปี จะเปลี่ยนใหม่ เป็นปีขาน ปีขานจะเริ่ม จริงๆก็เริ่มนับวันนี้แหละ แต่ท่านบอกว่า จริงๆแล้ว พระอาทิตย์เข้าสู่ราศี เข้าสู่ราศีเมษ วันที่14เมื่อวานนี้ ประมาณ 9:52 นาที กับอีก12วินาทีว่าอย่างนั้น เสร็จแล้ว เมื่อพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษเนี่ย ปี นักษัตรก็น่าจะเริ่มมาตอนนั้น แต่ท่านบอกว่า ให้ไปอีก2วันเป็นวันเถลิงศก ก็คือวันพรุ่งนี้เถลิงศก ก็น่าจะนับ วันพรุ่งนี้ เป็นปีขาน แต่ทั่วไปเขาก็นับกันแล้วแหละ เอานับเป็นสงกรานต์กันแล้วกันจะได้ง่ายขึ้น สิ่งที่ เกิดขึ้น เล่าว่า เรื่องของปีนี้เป็นเรื่องนิทานเล่าขานว่ามีพระพรหม ชื่อกบิลพรหมไปถามปัญหากับธรรมบาล
เกี่ยวกับ
ธรรมบาลกุมาร ธรรมบาลกุมารนี่มีปัญญามาก ที่เกิดขึ้นเพราะเหตุว่า เศรษฐีที่เป็นพ่อถูกเขาว่าหาว่าไม่มีโลกแล้ว ชิบหายหมดอะไรชิบหายทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เก็บไว้อุตส่าห์มี สุดท้ายก็อันตรธานเพราะว่าไม่มีลูกสืบสานสมบัติ ไอ้พวกขี้เมาว่างั้นก็เลย รู้สึกสะท้อนใจเลยไปขอลูกกับพระไตร เมื่อได้ลูกแล้ว ลูกก็ชื่อธรรมบาลปัญญาดี พระกบิลพรหมมา รู้สึกอิจฉาหรือไงพรหมธรรมดาก็มีเมตตากรุณานะแต่ปีนี้ทำไมไม่รู้เป็นอะไรประหลาด พระพรหมมาถามปัญหา แล้วก็ท้าทายกันว่าถ้าหากว่าตอบได้ผมจะตัดหัวบูชา ประมาณอย่างนี้ละมั้ง หรือว่าศรัทธาจริงก็ไม่รู้แหละ แล้วถ้าหากว่าธรรมบาลกุมารตอบไม่ได้ก็จะตัดหัวทิ้งไปซะหาว่าอะไรอ่ะนึกว่าฉลาดที่ไหนได้โง่ประมาณเนี้ย ดังนั้นก็เลย เกิดถามปัญหาขึ้นถามว่าเช้าสิริอยู่ที่ไหนกลางวันสิริอยู่ที่ไหน ตอนเย็นสิริอยู่ที่ไหน ได้ความว่าธรรมบาลกุมารไม่รู้เรื่อง ก็กลัวจะถูกตัดหัว ทิ้งไป หนีไป ด้วยภาษาเด็กนะ หนีไปไม่ไกลหรอก ไปได้ยินนก พูดกันนกสมัยนั้นคงพูดได้ประมาณนี้แหละว่างั้น ที่จริงเขาบอกว่า พวก คนและสัตว์ยังคุยกันรู้เรื่อง จริงเท็จไม่รู้นะ คนและสัตว์จะคุยกันรู้เรื่องยังไงก็ไม่รู้ อาจจะประมาณ ด้วยท่าทางกริยาอาการเป็นภาษา เมื่อได้ฟัง นกคุยกันได้ยินว่า นางนกตัวเมียถามว่าจะไปหากินที่ไหน เสร็จแล้วก็บอกว่าไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวธรรมบาลกุมาร ตาย ถ้าธรรมบาลกุมารไม่ตายก็พรหมตายเนื่องจากท้าทายกันอยู่ต้องมีคนหนึ่งแหละตาย ก็กินที่นี่แหละ เสร็จแล้ว ปัญหาก็บอกว่ามันคืออะไร ปัญหาคือ ธรรมบาลกุมารได้ฟังแล้วก็ตอบได้ว่าสิริตอนเช้าอยู่ที่หน้าคนจึงล้างหน้ากันไม่เห็นเหรอ ตอนกลางวันตอนบ่ายตอนช่วงกลางวัน สิริอยู่ที่อกคนจึงเอาน้ำเอาแป้งมาลูบอก อาบน้ำแล้วทาแป้งแต่งตัวประมาณนี้แก้ร้อน ตอนเย็นๆสิริอยู่ที่เท้าเพราะเหตุว่า คนจะเข้าห้องนอนก็ให้ล้างเท้า เมื่อล้างเท้าแล้วมันจะได้ไม่เปื้อนประมาณนั้นแหละ ธรรมบาลกุมารเมื่อตอบได้ผมก็เลยต้องตัดหัว บูชาธรรม ปัญหาเกิดขึ้นว่า หัวพระพรหมเนี่ยมัน โยนลงน้ำน้ำแห้งหมดโยนลงทะเล อะไรพวกนี้น้ำจะแห้งหมด เอาตั้งบนบกไฟก็จะไหม้ลุกบนแผ่นดิน ถ้าอยู่บนอากาศอากาศก็จะแห้งแล้งฝนฟ้าไม่ตก สรุปแล้วลำบากทั้งนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ถามว่าจะทำไงล่ะ ผมนี่ทำเรื่องพิเรนซะแล้วอะไรประมาณนี้ให้ชาวบ้านลำบาก สัตว์ทั้งหลายเดือดร้อนลำบากเพราะเหตุนั้น ทำไง ผมก็บอกว่าเอาพานแว่นฟ้าหรือเอาพานอะไรเนี่ยเอาใส่หัวผมนั้นไว้ แล้วก็ให้ลูกสาวผมนั่นแหละ แห่รอบเขาจักรวาล ประมาณนี้ เมื่อแห่รอบเขาจักรวาลเราก็ได้ฤดู วันเดือนปีอะไรประมาณนี้ขึ้นมาเสร็จแล้ว ถามว่า ลูกสาวผมมีเท่าไหร่ยังไงบอกมีลูก7 คน แต่ละคนมีชื่อไปตามนั้น ประจำวัน ในปีนี้ เวรเขาผัดเปลี่ยนกันว่าปีหนึ่งก็มาเปลี่ยนคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ ผัดไปตามเวร สุดท้าย ก็ ครบปีก็มาเปลี่ยนทีไอ้ตรงนี้เขาเรียกเปลี่ยนนักษัตรนั้นนั่นเอง แล้วนาง ลูกสาวผมปีนี้มีชื่อที่มาเปลี่ยนรับเวรเนี่ย ชื่อว่านางกิรินี นางกิรินีนี่ แต่งตัว ด้วย มรกต แต่งตัวด้วยเครื่องรัตนาภรณ์ชื่อว่ามรกต แล้วก็ ทัดดอกยี่หุบ รู้จักดีดอกยี่หุบไหมดอกมณฑาก็เรียก ทุก มีมือขวาถือเงามือซ้ายถือปืน เงานี่เป็นเงาขอช้างอ่ะ ขอเงาที่เป็นของพวกคนขี่ช้าง แล้วนางกิรินีนี้ก็ขี่ช้างมาด้วย มาตอนเช้าประมาณ9 โมงใช่ไหมก็เลยยังยืนอยู่ แล้วก็ยืนมา บนหลังช้าง ถือมา อันนี้เป็นเรื่องเล่า สำหรับสงกรานต์ แล้วเมื่อสงกรานต์มา ปีใหม่มาก็จะมีวันที่ เปลี่ยนไป คือในวัน พุธ เป็นวัน ธงชัย วันอังคารทิบดีแล้วอังคารก็ยังเป็นอุบาทด้วย แล้ววันพฤหัสเป็นวันโลกาวินาศประมาณนี้ อาการที่ ถือตามวันนี้แหละก็มาเป็นเหตุให้เราถือวันดีไม่ดีกันในปัจจุบันตามฤกษ์ ต่อมาวันไหนดีผู้เจ้าบอกว่าดีทุกวันถ้าทำดี ใช่ไหมวันไหนทำไม่ดีก็ไม่ดีวันนั้นแหละ ทำดีวันไหนก็ดีวันนั้นแหละประมาณนี้แหละ อันนี้คือกระบวนการ หัวพระพรหมท่านก็พูดว่าหัวพระพรหม น่าจะเป็นพระอาทิตย์นี่แหละ ที่รอบโลกแล้วนั่นเราเห็นพระอาทิตย์วนรอบโลก ความจริงโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์นะ แต่เขาบอกเนี่ยพระอาทิตย์วนรอบโลกประมาณนี้ เสร็จแล้ว เรื่องของการก่อพระทรายก็มาเป็นเรื่องที่ ชาวพุทธบูชาพระธาตุที่รามคามพระพญานาคเอาไปบูชา แล้วก่อเป็นเจดีย์เอาไว้เก็บพระธาตุไว้ แล้ว พญานาคนี่เมื่ออยู่ใน เขตบาดาลใช่ไหม เอาทรายมาก่อเป็นเจดีย์นั่นแหละ เป็นเหตุให้คนทั้งหลายนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็ บูชาด้วยการไหว้กราบพระบรมสารีริกธาตุ นึกยังไงไม่รู้จะทำไงดีก็เอาทรายมาก่อเป็นเจดีย์ ก่อเสร็จแล้วก็บูชา ทีนี้พอก่อเจดีย์เสร็จแล้วไม่รู้อาจจะเป็นประมาณหนึ่งว่า เอามาถวายวัดก็แล้วกัน เป็นทรายใช่ไหม ในลังกาเขาเอาทรายขนเข้าวัดไปปู พื้นที่วัดให้เป็นทรายทั้งหมดเลย มันจะได้ไม่เหนียวติดเท้าเวลาไปไหนเดินไปในวัดไม่มีขี้ฝุ่น ประมาณว่าทรายมันสะอาดแบบทรายชายทะเลประมาณนี้ ก็เลยเป็นธรรมเนียมสืบต่อกันมา ใครมาวัดก็เอาทรายมา ช่วยกันถมวัดให้เต็ม ที่เป็นดินเป็นอะไรก็ว่าประมาณนั้นไป แล้วทรายมันก็ค่อยๆยุบไปเรื่อยๆใช่ไหมก็ใช้อุบายบอกว่าไม่รู้แหละโยมมาอาจจะเหยียบ พื้นดินติดขี้ดินขี้ทรายกลับบ้านไปใช่ไหม ว่าไปโน่นที่จริงไม่ได้เกี่ยวหรอกเดี๋ยวคนมาทำบุญเอาขี้ดินขี้ทรายไปจะเป็นบาปมาก แค่ติดเท้าไปเนี่ยโยมก็จะไม่มาทำบุญใช่ไหมจริงๆไม่ได้เป็นอุบายเฉยๆ ให้โยมได้มาทำบุญ เมื่อทำบุญด้วยทราย ช่วยกันทำวัดเราให้สะอาดร่มรื่นไม่ต้องเป็นภาระเก็บกวาดมาก ในลังกาเป็นอย่างนั้น ส่วนในประเทศไทยนี้เป็นดินใช่ไหมแล้วที่วัดเราเป็นต้นไม้อยู่ด้วย โยมก็ มีอะไรล่ะเขาเรียกมีจริตอันดัดแล้ว เขาเรียกดัดจริตใช่ปะ <laughs> จริตอันดัดแล้วจริตแปลว่ากิริยาที่กระทำ อัน อบรมมาดีแล้ว เขาว่ายังไงดีเขาว่าทำบ้านเรือนให้สะอาดสถานที่ที่อยู่อาศัยให้สะอาดเรียบร้อยก็กวาดกันเตียนเลย ประมาณนี้ แต่ ที่วัดเราเป็นวัดป่าใช่ไหมประมาณอย่างนั้น ป่านี่เขาบอกยังไงสวย เขาบอกว่า ให้มันรกๆให้มีไม้ขอนนอนไผ่มีใบไม้ใบไร่ตกลงมาเป็นอะไร เป็น อะไร อะไรปุ๋ยคุมดิน ใบไม้คุมดินแล้วมันจะมีเห็ดมีลาเห็ดพวกนี้ขึ้น มีสัตว์ป่าอยู่เขาเรียกป่ามันบริสุทธิ์ อย่างเนี้ยเขาถือว่าเป็นความดีเป็นความงาม อย่าเอาพลาสติกเอาอะไรที่มันประหลาดประหลาดไปทิ้งในนั้นมันจะไม่สะอาด ก็ให้ถือว่าอย่างที่เราทำเนี้ยใบไม้กิ่งไม้มันตกอะไรบ้างเนี่ยเป็นธรรมชาติเนี่ยถือว่าเป็นป่าสะอาด ถ้าป่าพันนี้เขาเรียกป่าดัดจริตเหมือนกันไม่ได้เรื่องเขาก็ไม่เอา แต่ว่า ในบางที่เมื่อมาเป็นที่ทำการบุญกุศลก็ ทำให้แบบบ้านสักหน่อยก็โอเค อันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการนะ อีกเรื่องหนึ่ง สำหรับการทำให้ เป็นกุศลขึ้นมา ก็ถือกันว่าเมื่อครบรอบปีหนึ่งปีหนึ่งบางคนไม่เคย มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นึกอะไรก็ไม่รู้ หายไปเลยมันจะไม่ดี ก็เลยมาบอกว่ามาทำบุญ แล้วก็อุทิศให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วอ่ะ บรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วจะเป็นยังไง บางคนก็คิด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 สุดท้าย คิดแทนคนแก่คนเฒ่าที่ตายไปว่าคงจะเหงา ลูกหลานมาปล่อยทิ้งไว้ที่วัดนี่แหละนานนานปีหนึ่งมาครั้งเดียวประมาณเนี้ย ไม่รู้จะทำไงคงจะเหงา ถ้าไม่มาเลยยิ่งเหงาใหญ่เลย นึกถึงเพลงอะไรนะ เพลงอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้เรื่องทองนพเก้าอ่ะทองเนื้อเก้าอ่ะ เพลงนั่นแหละเขาบอกว่าพ่อแม่ก็นั่งชะแงงอมองเมื่อไหร่ลูกจะมา ประมาณเนี้ยเพราะว่าแก่แล้วไปไม่ไหว เป็นเหตุให้นึกไปนึกมา เราก็ไม่ได้มาเพราะเราธุระมาก นานๆจะมาที มาแล้วก็บอกธุระเยอะแวบมาแล้วก็แวบไป พ่อแม่ก็เลยเหงาตลอด ตอนนี้ไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่มีเฟซเป็นเพื่อน ใช่ไหม มีเฟซกับไลน์เป็นเพื่อน คุยกันไม่มีอะไรจะคุยแล้วก็เลยสวัสดีวันจันทร์ นะวันนี้วันอะไรนะ วันนี้วันศุกร์ ใช่ไหมก็สวัสดีวันศุกร์ อะไรประมาณนี้ไปเรื่อย คือไม่รู้จะทำอะไรก็ไปหาภาพอะไรมาแล้วก็สวัสดีสวัสดีส่งภาพกันไป ดู ยังได้คุยกันบ้างคุยกับโทรศัพท์ก็ยังดี ไม่รู้จะทำอะไรก็มันเหงาอ่ะ อาการเช่นนี้แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เมื่อครั้งโบราณบอกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายคงเหงาไม่เห็นลูกเห็นหลาน เห็นคนร้อยคนพันคนดูเหมือนว่า จะไม่เหงาแต่ว่าเราอยู่คนเดียวมองก็เหงา ดังนั้นนานๆมาทีก็ ทำไงดีให้หายเหงา เอาอะไรมาให้พ่อให้แม่ให้ปู่ย่าตายายให้เขาจะได้ไว้ดูต่างหน้าเวลาเราจากไป <laughs> อะไรประมาณเนี้ย เรื่องหนึ่งมีนิทาน ในไลน์ นิทานในไลน์นะเขาส่งมาให้นานแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า มีพ่อลูกอยู่คู่หนึ่ง แม่ตายไปแล้วใช่ไหมเหลือแต่ลูกเหลือแต่พ่อ แล้วไอ้เจ้าลูกคนนี้มัน ไม่ปกติ คล้ายๆกับว่ามันเป็นโรคติ๊งต้องประมาณนี้แหละ หรือว่าเป็นโรคคล้ายๆไม่ค่อยสบาย ป่วยเป็นประจำจะตายก็ไม่ตายสักทีประมาณนี้ แล้วมันเหมือนว่ามันรู้ว่ามันจะตายแล้ว นอนอยู่กับที่ลุกไปไหนไม่ได้แล้วก็น่าจะตายแล้ว ไอ้คนจะตายนี่เขาจะรู้เองนะ คล้ายๆรู้ตัวว่าจะตายอ่ะ แต่บางทีพูดไม่ได้ ไอ้เจ้าหนูนี้ก็ รู้ตัวว่าจะตายก็เลย ไปซื้อกระดาษสีแบบ ที่เขาห่อของขวัญน่ะ แล้วก็ซื้อกล่อง แล้วซื้ออะไรต่ออะไรมาห่อของขวัญให้พ่อ เนื่องในวันเกิดอะไรเงี้ย นึกแล้ว ห่อของขวัญ ไอ้ชื่อที่บ้านก็จนจนจนมาก ไม่รู้จะทำไง ได้แค่นี้แหละห่อของขวัญให้พ่อ พอถึงวันเกิด ก็ให้พ่อ พ่อก็ เฮ้ยจะซื้ออะไรจะให้พ่อก็ให้มาเลยไปซื้อทำไมไอ้กระดาษพันนี้ มันเปลืองสตังค์ใช่ไหมล่ะ เปลืองป่ะ ซื้อมาแล้วก็แกะทิ้งไปไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเปลืองสตังค์นี่มาซื้อทำไมไอ้พวกแต่งสวยไม่จำเป็น กล่องอะไรนี่ก็ไม่จำเป็น ด่าลูกไปอีกต่างหากสุดท้าย อีก วันหนึ่ง ลูกก็ตายส่วนพ่อก็ เอาไอ้กล่องนั่นแหละที่ข้างๆลูกอ่ะ มาดู ว่า ลูกตายไปแล้วเราก็ลูกอยู่คนเดียว รู้สึกคิดถึงลูก เอาไงดีเปิดดูของขวัญที่ลูกอุตส่าห์ซื้อมาให้ เปิดไปดู แกะอย่างดีเลยนะดูเปิดไปดูข้างในมีกระดาษเขียนหนึ่งว่า รักพ่อ แค่นั้นแหละ เหมือนกับมีจำเป็นแบงค์10 20อะไรกันสักใบใช่ไหมแต่ไม่มีหลักเขียนกระดาษไว้รักพ่อ อะไรเกิดขึ้น พ่อไม่รู้จะทำไงนะน้ำตาไหลเก็บไว้อย่างดีเลย เพราะ อะไรมันเป็นของสิ่งเดียวที่ลูกเก็บไว้ให้ลูกให้พ่อเนี่ย เอาแหละ อาการที่คนแก่ๆบางทีก็คิดถึงลูกหลาน สุดท้ายไม่มีใครไปหาก็จะเป็นอย่างเนี้ยพวกเราก็ปีหนึ่ง ทำไงดี บางคนไม่เคยมาหาพ่อแม่เลยใช่ไหม ก็เอา มา เอากระดูกไว้วัดแล้วก็มาหาคล้ายๆให้คิดถึง เป็นเครื่องผูกจิตให้คิดถึง ส่วนบางคนไม่มีกระดูกไว้ที่นี่ใช่ไหมก็ทำไงอ่ะก็ไปที่ไหนก็ได้ที่มีกระดูกอ่ะถ้าไม่มีก็ ทำไงก็ทำบุญอุทิศไปให้กันแล้วกัน อะไรบ้างที่จะอุทิศให้ไปได้ เล่าว่าพระไม่ค่อยจะมีผ้านุ่งผ้าห่มก็เอาผ้ามาถวายก็เรียกผ้าบังสุกุล หรือเรียกว่าผ้าป่าอะไรนี่แหละ อะไรที่จะเป็นประโยชน์ก็ทำไปใช่ไหม พ่อแม่จะอยู่ไหนไม่รู้อยู่ที่วัดนี่แหละน่าจะดี คนแก่ๆคุยกันรู้เรื่องประมาณนี้ไม่เชื่อไปถามคนแก่คุยกันเถอะคุยกับเด็กคุยไม่รู้เรื่องคุยกันกับคนแก่ รู้เรื่อง มันคนรุ่นเดียวกันประมาณนี้ คุยแล้วถูกใจก็มีทะเลาะกันก็มีงอนกันก็มีแต่ก็เป็นรสชาติของชีวิตชมรมคนแก่ก็ส่วนมากก็อยู่ตามใกล้ๆวัดนี่แหละ ชมรมคนตายก็อยู่ในวัดเลยประมาณนี้อยู่ที่ป่าช้า อันนี้ก็ ทำให้เขาไป อะไรที่จะเป็นประโยชน์อื่นๆที่คิดได้นึกได้ก็ทำให้เขาประมาณนี้เขาจะได้อยู่กันอย่างผาสุก เขาให้ไปอยู่ในชมรมนะคนตายก็ให้ไปอยู่ชมรมคนตาย อยู่กับคนเป็นคุยไม่รู้เรื่องเหงา ไม่เชื่อโยมลองดูก็ได้ นะ พอแก่แล้วนะอยู่ที่บ้านนะลูกไม่คุยด้วยหลานไม่คุยด้วย คุยกันคนละภาษาคุยยังไงไม่รู้คุยไม่รู้เรื่อง แล้วเราจะเหงาพอมาวัดแล้วดีคุยกันรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นคนที่มาถือศีลอะไรพวกนี้เขาก็จะมาคุยแบบนี้แหละพวกแก่ๆเอาเป็นว่า เราได้ฐานะ ข้างหน้าไปคือจะต้องแก่จะต้องเหงาใช่ไหมก็มาสร้างหนทางที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อยู่ดีสบาย ส่วนใครก็ตามที่บอกว่าอยู่ก็ลำบาก หมดไปเลยดีกว่าการไม่ต้องเกิด ในชีวิตข้างหน้าโน้นไม่ต้องเป็นอะไรในชีวิตเบื้องหน้าหมดไปเลยหลังจากตาย ก็จะไม่ต้องคิดไม่ต้องลำบากอะไรลูกหลานก็ไม่ต้องห่วงอะไรอย่างนี้ดีสุดก็มาศึกษาที่วัด เพราะว่าคำสอนที่พระเจ้าสอนเรื่องนิพพานก็คือมีจุดหมายปลายทางว่าไม่ต้องเกิดอีก ในชาติหน้าไม่ต้องเป็นอะไรอีกในชาติหน้าหลังจากตายเนี่ยหมดไปเลยเหมือนไฟดับไปฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็นเหตุหมดทุกข์หมดโศก หมดความทุกข์ร้อนเดือดร้อนอะไรทั้งหมดไปเอาจะเป็นความดีในชีวิต วันนี้ก็อธิบายความเรื่องเกี่ยวกับ วันปีใหม่ของไทยคือวันสงกรานต์ แล้วก็ธรรมเนียมประเพณีอะไรที่เนื่องด้วยวันสงกรานต์ก็เห็นควรแก่เวลา ก็ขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่มาและตั้งใจทำความดี ขอให้ท่านทั้งหลายได้ถึงซึ่งความสุข ดังที่มุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการเจริญพร